คุณผู้ฟังครับดราม่าชายแดนเรื่องนี้ถ้าเป็นละครก็ต้องบอกว่าบทเดิมๆเลยครับสมเด็จฮุนเซนแกรับบทนำขยันโพสต์ลงโซเชียลมีเดียยิ่งกว่าเน็ตไอดอลฮะแต่ดูเหมือนว่าตอนล่าสุดผู้กำกับฝั่งไทยเราบอก cut แล้วสั่งให้พระเอกของเราเนี่ยพูดประโยคเดียวสั้นๆที่ทำเอาตัวละครนำฝั่งโน้นถึงกับไปไม่เป็นวันนี้เราจะมา spoil ตอนล่าสุดให้ฟังครับว่าประโยคเด็ดที่ว่านั้นคืออะไรแล้วทำไมมันถึงเปลี่ยนเกมได้ทั้งกระดานอ่าก่อนจะไปถึงฉากไคลแม็กซ์นะคุณผู้ฟังเราต้องย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปของละครเรื่องยาวเรื่องนี้กันก่อนเรื่องของบ้านหนองจานที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยอืมมันเป็นมหากาพย์เลยครับเรื่องมันเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนนั้นเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเราเขามีสงครามกลางเมืองวุ่นวายไปหมดด้วยความใจดีตามประสาคนไทยอ่ะนะเราก็เปิดพื้นที่ให้ชาวกัมพูชาเขาหนีภัยสงครามเข้ามาอาศัยอยู่ชั่วคราวย้ำนะครับว่าชั่วคราวมันก็เหมือนเราให้เพื่อนบ้านยืมที่หน้าบ้านจอดรถแป๊บหนึ่งเพราะที่บ้านเขากำลังทาสีแต่ปรากฏว่าผ่านไปสี่สิบกว่าปีเพื่อนบ้านเราไม่แค่ไม่ย้ายรถออกครับคุณผู้ฟังแต่กำลังจะลงเสาเข็มสร้างโรงรถถาวรซะงั้นโอ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอตัดภาพมาที่องค์ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเดือนกันยายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานักแสดงนำเจ้าเก่าสมเด็จฮุนเซนโอ้โหขยันโพสต์ลงโซเชียลมีเดียยิ่งกว่าดาราบ้านเราอีกครับโพสต์ท้าทายรายวันหาว่าไทยเราจะไปรังแกเขาจะไปขับไล่คนที่เขาอ้างว่าอยู่มานานมีประโยคเด็ดด้วยนะบอกว่าต่อให้ไทยปิดด่านอีกหนึ่งร้อยปีกัมพูชาก็ไม่เดือดร้อนฮะปากนี่เก่งจริงๆบทละครมันก็ซ้ำๆเดิมๆมาตลอดครับฝั่งโน้นโวยวายฝั่งเราก็ชี้แจงเจรจาประท้วงกันไปมาน่าเบื่อใช่ไหมล่ะครับแต่แล้วทันใดนั้นวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมานี่เองครับผู้กำกับฝั่งไทยเราก็บอกว่าเฮ้เฮ้เฮ้พอแล้วเลิกเล่นตามบทเก่าๆได้แล้วแล้วก็สั่งเปลี่ยนบทกลางอากาศเลยครับคุณผู้ฟังฉากแรกของบทใหม่เปิดตัวนายกรัฐมนตรีของเราคุณอนุทินชาญวีรกูลครับท่านออกมาพูดประโยคเดียวสั้นๆแต่คมกริบท่านบอกว่าบ้านหนองจานเป็นพื้นที่ของประเทศไทยจบนะไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนไม่ต้องตีความอะไรทั้งนั้นและใครที่อยู่ในพื้นที่นี้ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยชัดเจนไหมครับประโยคเดียวเหมือนตัดจบดราม่าเรื่องพื้นที่ทับซ้อนไปเลยแต่ที่มันพีคกว่านั้นที่เป็นหมัดฮุกจริงๆคือ action จากกองทัพครับพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคที่หนึ่งท่านทำในสิ่งที่ ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นกันบ่อยๆคืออย่างนี้ครับคุณผู้ฟังปกติเนี่ยไทยกับกัมพูชาเขาจะมีการประชุมที่เรียกว่าคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือชื่อแท้ๆว่า อาร์ บี ซี ซึ่งกำลังจะมีขึ้นวันที่ สิบถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ เป็นเวทีที่เอาไว้พูดคุยแก้ปัญหาชายแดนกัน แต่รอบนี้แม่ทัพภาคที่หนึ่งของเรา ท่านส่งจดหมายไปบอกฝั่งกัมพูชาแบบสุภาพสุภาพนะครับ ว่าการประชุม อาร์ บี ซี ที่จะถึงเนี่ย ท่านในวาระการประชุมไม่มีหัวข้อเรื่องแผนการอพยพคนกัมพูชาออกจากบ้านหนองจาน อ่ะ งั้นเราก็ขอเลื่อนประชุมไปก่อนแบบไม่มีกำหนด ฮะ คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดครับ
นี่มันไม่ใช่แค่การเลื่อนประชุมธรรมดาธรรมดานะครับ นี่คือการตบโต๊ะ คือการบอกว่าถ้าคุณไม่คิดจะคุยในเรื่องที่ต้องคุย เราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกัน จบเกมยื้อไม่ต้องมานั่นประชุมกินกาแฟถ่ายรูปและแยกย้าย เอาเรื่องจริงมาคุยกันเลย ถ้าไม่คุยก็ไม่ต้องประชุม โอ้โห คุณผู้ฟังคิดดูสิครับ จากที่เคยเล่นบทเจรจา ตอนนี้ผู้กำกับฝั่งไทยสั่งให้พระเอกเราเล่นบทรุกกลับบ้างแล้ว อ่า แค่เปิดฉากตอนล่าสุดมาก็มันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้ายังไม่อยากพลาดตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้ ว่าฝั่งโน้นเขาจะแก้เกมยังไง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาผมอัปเดตตอนใหม่ปุ๊บ มันจะเด้งไปเตือนคุณผู้ฟังทันที เอาละครับคุณผู้ฟัง กลับมาเข้าเรื่องกันต่อ หลังจากที่เราทิ้งบอมลูกใหญ่ด้วยการบอกว่า ถ้าไม่คุยเรื่องย้ายคนออกก็ไม่ต้องประชุม ไปแล้วเนี่ย คุณผู้ฟังคิดว่าบรรยากาศตรงชายแดนมันจะเป็นยังไงครับ อืม มันก็ตึงๆอะนะ แต่เป็นความตึงที่ฝ่ายเราเป็นคนคุมเกม ทีนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อย ไอ้คำว่าเส้นตายสิบตุลาที่นักข่าวเขาพาดหัวกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ใช่การประกาศสงครามหรือเปล่า เออไม่ใช่แบบนั้นครับ ใจเย็นๆ เส้นตายสิบตุลาเนี่ย จริงๆ แล้วมันเป็นไทม์ไลน์หรือกรอบเวลาที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเขากำหนดขึ้นมาครับ เพื่อเป็นแนวทางในการบังคับใช้กฎหมายกับคนที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเรา มันคือกระบวนการตามกฎหมายปกติเลย ไม่ใช่เอารถถังไปจอ แต่กองทัพเราฉลาดครับ เราหยิบเอาไทม์ไลน์นี่แหละ มาใช้เป็นเครื่องมือในการกดดันบนโต๊ะเจรจา อาร์ บี ซี คือการบอกนัยๆว่า เฮ้ เรามีกรอบเวลาของเราอยู่นะ คุณจะเอายังไง จะคุยกันดีๆ หรือจะให้มันเป็นไปตามกระบวนการฮึเป็นไงครับ เดินเกมเหนือชั้นไหมล่ะ แล้วภาพที่เห็นว่ามีทหารเอาลวดหนามไปวาง ที่เขาเรียกกันว่าไทยล็อกตายเรือแถวแรกเนี่ย ก็ไม่ต้องตกใจครับคุณผู้ฟัง นั่นคือการแสดงอาณาเขตของเรา เหมือนเรามีที่ดิน เราก็ต้องล้อมรั้วใช่ไหมครับ เพื่อให้รู้ว่า เฮ้ นี่ที่ของฉันนะ ห้ามเข้า มันคือการป้องกัน ไม่ใช่การรุกรานใครเลยแม้แต่นิดเดียว เอาละพักเรื่องดราม่าที่บ้านหนองจานไว้แป๊บหนึ่ง เพราะมันมีละครอีกเรื่องหนึ่งที่ฉายอยู่ข้างๆกันเลย แต่เรื่องนี้มาแนวตลกร้าย นั่นก็คือเรื่องที่เขาเรียกกันว่าบันได หนึ่งพัน ขั้น ที่บริเวณเขาพระวิหาร คุณผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนว่า ทางขึ้นปราสาทพระวิหารที่มันสะดวกที่สุด ที่เป็นทางขึ้นตามธรรมชาติสวยๆเนี่ย มันอยู่ในฝั่งประเทศไทยเราครับ แต่เพื่อนบ้านเรา ด้วยความที่เขาอยากจะบอกชาวโลกว่า ฉันเข้าปราสาทของฉันเองได้ ไม่ต้องง้อทางขึ้นฝั่งไทย เขาก็เลยพยายามเหลือเกินที่จะสร้างทางขึ้นจากฝั่งของตัวเอง ซึ่งฝั่งของเขาน่ะ มันเป็นหน้าผาสูงชัน คุณฟังนึกภาพตามนะครับ การสร้างทางขึ้นตรงนั้น มันเลยออกมาหน้าตาพิลึกกึกกือ บางคนก็เรียกว่าบันไดลิง บางคนก็ว่าเป็นบันไดเหล็กสูงๆ โอ้โห ทุลักทุเลสุดๆ ไอ้คำว่าบันได หนึ่งพัน ขั้นเนี่ย มันเลยกลายเป็นวาทกรรม เป็นภาพสะท้อนความพยายามของกัมพูชา ที่จะสร้างสัญลักษณ์ว่า นี่ไง ทางขึ้นของฉัน ทั้งๆที่มันลำบากกว่าตั้งเยอะ
เจตนาที่ซ่อนอยู่มันคืออะไรครับฮะมันคือสงครามเชิงสัญลักษณ์ คือการพยายามจะลดความสำคัญของทางขึ้นฝั่งไทย และรุกคืบอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่รอบๆตัวปราสาทไปเรื่อยๆในระยะยาว เป็นเกมที่เขาเล่นมานานแล้วครับเรื่องนี้ เห็นไหมครับคุณผู้ฟัง ตอนนี้เพื่อนบ้านเราเขากำลังเปิดแนวรุกสองทางพร้อมกันเลย ทั้งแนวรบจริงจังที่บ้านหนองจาน และแนวรบเชิงสัญลักษณ์ที่เขาพระวิหาร ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ภายใต้การกำกับของนักแสดงนำคนเดิม สมเด็จฮุนเซนนั่นแหละครับ เกมของเขาคืออะไร ง่ายนิดเดียวครับ หนึ่ง ใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์ที่บ้านหนองจาน สอง ใช้โซเชียลมีเดียปั่นกระแสรายวัน สร้างเรื่องว่าไทยใจร้ายรังแกคนจน เพื่อเรียกคะแนนสงสารจากเวทีโลก และ สาม ก็เบี่ยงเบนประเด็นหลักที่ว่าจริงๆแล้ว คือตัวเขาเองนั่นแหละที่กำลังลุกล้ำอธิปไตยของเรา แต่รอบนี้ผมบอกเลยว่าเขาเจอของจริง เพราะจุดยืนของรัฐบาลและกองทัพไทยเราชัดเจนมาก เราไม่เล่นตามเกมปั่นกระแสของเขา เราไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่เราใช้ข้อเท็จจริง ใช้กฎหมาย และใช้กลไกทางการทูตและการทหารที่เรามีอยู่ อย่างการประชุม อาร์ บี ซี มาเป็นเครื่องมือในการเจรจาและกดดันกลับไปแบบซึ่งซึ่งหน้า ตอนนี้สถานการณ์มันพลิกกลับมาแล้วครับคุณผู้ฟัง จากที่เราเคยเป็นฝ่ายตั้งรับคอยแก้ข่าว ตอนนี้เรากลายเป็นฝ่ายคุมเกม เป็นฝ่ายยื่นคำขาดที่ชัดเจน ทำให้กัมพูชาต้องเป็นฝ่ายกลับไปทำการบ้านแล้วครับว่าจะยอมเล่นตามกติกา ยอมเข้าโต๊ะคุยในเรื่องที่ต้องคุย หรือจะดึงดันต่อไป ซึ่งถ้าดึงดันก็ไม่ต้องคุยกัน
เรื่องราวที่บ้านหนองจานและบันไดพันขั้น มันคือบทพิสูจน์ความเด็ดเดี่ยวของประเทศไทยเราครับ ในการที่จะปกป้องอธิปไตย และปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดินเรา ซึ่งผมเชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศกำลังจับตามอง และส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ชายแดน เพราะนี่คือการยืนหยัดเพื่อบ้านของเราที่เราจะถอยไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว